แฟนๆ Coreball Cafe ครับ2 ทุ่มคืนนี้นะฮะไลฟ์ปกตินะฮะแต่ว่าพี่จอไม่อยู่นะฮะบินไปดูคอนเสิร์ตที่ประเทศอังกฤษนะวันนี้เป็นเจมส์ลาลิก้ากับน้าแมวไลฟ์นะฮะก็เดี๋ยวคุยกันนะฮะสนุกแน่นอนนะเมื่อวานนี้อังกฤษยังห่วยเหมือนเดิมนะถ้าไม่ได้จูดเบลลิงแฮมตีลังกายิงลูกนั้นนะฮะแพ้ไปแล้วนะเกิดขึ้นแทบจะวินาทีสุดท้ายแล้วฮะ90 บวก 6 นี่คือลูกยิงระดับโลกของนักเตะระดับ world class นะฮะลูกแบบนี้ป้าหลวยลุงเพิ่มนี่ทำไม่ได้แน่นะฮะและเกิดขึ้นในวินาทีแบบนั้นนะยิ่งเพิ่มความพิเศษนี่คือประตูยอดเยี่ยมของยูโร 2024 ที่น้าแมวให้นะฮะส่วนกาเรตเซาเกตครับบอกเลยครับทุย โอ้โหแท็กติกการเปลี่ยนตัวอะไรเละเทะเลยยังหน้าด้านนะบอกเลยว่าไม่คิดว่าทีมจะตกรอบนะฮะแล้วเป็นคนที่ขี้ขลาดด้วยกว่าจะส่งโทนี่ลงสนามนี่ก็90 บวก 4 แล้วฮะแล้วก็เป็นโทนี่เห็นไหมที่ชงให้แฮร์รี่เคนหม่งในช่วงต่อเวลานาทีแรกฮะการเปลี่ยนจูดแฮร์รี่เคนออกในนาทีที่106นี่นะแมวว่าก็น่าโดนด่านะฮะส่งกาลาเกอร์คอนซ่าไปนี่คือโอ้โหมาเล่นเกมรับดีนะไม่เสียประตูนะถ้าเสียประตูนะฮะนะแมวว่าเกเรตเซาเกตแผนนี้จะยิ่งหนักนะเจ้าหนึ่งที่น่าโดนด่านะแม้ว่าร้านภูเนี่ยมึงก็กล้าให้อังกฤษมันเต็ง1 2จ่าย7เล่นแบบนี้นะสเปนกับเยอรมันนะ1จ่าย4เท่ากันฝรั่งเศส1จ่าย6โปรตุเกส1จ่าย6ครึ่งฮอลแลนด์11 1สวิต12 1ออสเตรีย16 1เบลเยียม33ตุรกี66โรมาเนียกับสโลวีเนียครับ151เท่ากันเมื่อคืนนี้สเปนนะโดนไปก่อนนะฮะถือว่าเป็นอุบัติเหตุของเกมนะมาเล่นเครื่องทำ4ประตูจากโรดี้ฟาเบียนลูอิสนิโก้วิลเลียมส์และดานี่โอโมอ่ะสเปนก็ผ่านเข้ารอบนะฮะไปเจอเยอรมันครับ50-50 เลยนะฮะในวันศุกร์นี้นะฮะ5ทุ่มที่สตุตการ์ดนะฮะส่วนอังกฤษกับสวิตเล่น5ทุ่มเหมือนกันนะฮะในวันเสาร์ที่ดูเซลดอฟครับคืนนี้ฝรั่งเศสกับเบลเยียมน้าแม่มองว่าตราไก่ถ้าสามารถปิดเควินเดอร์บอยได้นะฮะแล้วลูกากูยังใช้โอกาสเปิงเหมือนเดิมนะน้าแมวว่าน่าจะเสร็จใน90นาทีนะฮะวันนี้เอ็มบัปเป้กิสมัน2คนนี้เกมรับของเบลเยียมไม่น่าจะเอาอยู่นะฮะแม้ว่าฝรั่งเศสยังเล่นไม่น่าประทับใจเลยแม้แต่นัดเดียวแต่เบลเยียมก็ไม่น่าประทับใจเหมือนกันนะฮะความหนักหน่วงตาไก่มีมากกว่าและแมวฟันธงว่าจะชนะใน 90 นาทีครับสกอร์2-1นะส่วนโปรตุเกสกับสโลวีเนียครับตี 2โปรตุเกสถือว่าโชคดีนะฮะแพ้จอร์เจียไปแล้วนะฮะทำให้ลดความกดดันลงนะและพวกเขาจะไม่ยอมให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีกนะฮะวันนี้ครับโรนัลโด เบร์นาโดซิวาบูโน่แฟร์นันนะฮะราฟาเอลเลอาปาลินยาจะทำให้แน่ใจครับว่าจะทุบสโลวีเนียได้สโลวีเนียมีแค่ความเหนียวแน่นนะฮะไม่มีทีเด็ดนะฮะสปอร่านะแม้ว่าไม่ไหวนะเบนจามินเซโก้ยังดูอันตรายกว่านะครับก็มองว่าโปรตุเกสดีพอที่จะชนะ2ประตูนะฮะน้าแมวให้2-0รอลุ้นกันนะฮะฝรั่งเศส 2-1 และโปรตุเกส 2-0 เป็นทัศนะของน้าแมวในวันนี้นะฮะและคืนนี้2ทุ่มนะครับเจมส์ลาลิก้ากับน้าแมวครับไลฟ์ทั้งที่เพจและที่ YouTube ครับอย่าลืมพบกันครับผม